โอเค สวัสดีค่ะ เจอกับสาวสุราษฎร์พลัดถิ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เอ๋มาทำงานบ้านนี้นะคะ นี่บ้านลูกสาวของอีกคนหนึ่ง อยู่ติดถนนเลยนะคะ นี่ วันนี้เขาให้เอ๋เริ่มตรงนี้ก่อนเนี่ยหญ้าแบบนี้นะคะ ดู นี่ค่ะ มาค่ะทุกคนมาทำหญ้ากันกับเอ๋ เมื่อเช้าเอ๋เริ่มไปแล้วนะคะ บ้านบ้านพ่อเขาเสร็จไปแล้ว นี่เขาก็เลยให้เอ๋มาทำที่บ้านลูกเขานะคะ นี่ค่ะ อันนี้หญ้าง่าย มันถอนง่ายค่ะทุกคนเนี่ย นี่นะคะ ทุกคนเห็นยายเอ๋ไหม เริ่มถอนกันเลยค่ะ ทุกคนจ๋าถอนเสร็จแล้วเราเอาเข้าไปทิ้ง ที่ไอ้นี่นะคะ ที่เขาทำ เขาจะไม่เผานะคะ ที่เดนมาร์กทุกคนได้ยินเสียงยายเอ๋ไหมยายเอ๋ลืมหูฟังมาค่ะ ยายเอ๋ลืม small talk นะคะ แต่ยายเอ๋ไม่มีไมค์อ่ะ ยายเอ๋อยากจะซื้อไมค์สักอันซื้อยังไม่เป็นเลยค่ะทุกคน ใครซื้อไมค์ เป็นและแนะนำให้ยายเอ๋หน่อยนะคะ ยายเอ๋ไม่มีไมค์นะคะทุกคน อุ้ย อันนี้มันเป็นหนามนะคะยายเอ๋ใส่ถุงมืออย่างหนา นี่ถุงมือ หนามตำมือเจ็บ มันเป็นงานอิสระและเป็นงานที่ยายเอ๋ชอบมากนะคะทุกคนงานแบบนี้ งานตกแต่งสวนทำสวนปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้เนี่ยค่ะ มาค่ะทุกคนมาทำหญ้ากับยายเอ๋นะคะ รากลึกมาก โอเค เดี๋ยวยายเอ๋ให้ดูตอนที่เอ๋ทำเสร็จนะคะ ทุกคนจ๋า นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วยายเอ๋ก็ จะเอาใส่ รถเข็น เอาไปทิ้งนะคะทุกคน ไป เราไปทิ้งขยะกัน เอ๋อาจจะสายนิดนึงนะคะ ถ่ายถ่ายคนเดียวทำคนเดียวไม่ตัดต่อด้วยนะคะ ไปแบบนี้เลยค่ะทุกคน ไปแบบเรียวๆเลย ไปค่ะทุกคนสายไหม ไปกับเอ๋ค่ะที่ทิ้งขยะ อยู่แถวนี้แหละ นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ที่ทิ้งขยะ นี่เห็นไหมคะ นี่สวยมากเลย ป่าบ้านเขาบริเวณ บริเวณบ้านของเขานะคะ ทุกคนดู ดูนะคะ เดี๋ยวเอจะให้ดูอะไร แต่เอต้องทิ้งขยะก่อนนะคะ นี่เอเทลงกองตรงนี้แหละค่ะ เรียบร้อย เราไปกันต่อค่ะ นี่เดี๋ยวเอจะให้ดูอะไรนะคะ ทุกคนจ้า นี่ หยุดแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคน เป็น อ่า เป็นสตรอเบอรี่ที่ สตรอเบอรี่ธรรมชาติค่ะทุกคนดูสิ เขาเรียกสตรอเบอรี่หรือเปล่าเอไม่รู้นะ <laughs> นี่ แล้วเอก็ บางลูกมันก็ใหญ่มากเลยนะคะ และเอก็จะทานค่ะ เอจะกินนะคะนี่ อร่อยมาก มันเป็นธรรมชาติเลย นี่เห็นไหมเยอะมากๆค่ะทุกคนมาดูมาดูมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้นี่ ทุกคนดูนี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะเยอะมากเลย นี่เอจะเก็บทานนะคะ อร่อยค่ะทุกคนอร่อยมันเปรี้ยวๆหวานๆนี่ทุกคนดู อืม ไปค่ะทำงานกับยายเอต่อ ทุกคนดูตรงนี้สิเขาทำสวนหย่อมได้สวยมากดูสิ ดูต้นไม้นี่นะคะ ดูบ้านเขา อันนี้บ้านพ่อเขาอยู่ฝั่งนู้นเอเป็นคนทำงานให้บ้านพ่อเขานะพ่อเขาเป็นคนจ่ายนะคะ ดูค่ะอุ้ยตรงนี้ก็มีค่ะ ทุกคนลูกสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ที่เอกินนี่ทุกคน ทุกคนดกมาก มาค่ะกินกันยายเอทุกคนจ๋า คุณลูกกี้ค่ะ ปลอดสารพิษนะคะ ทุกคน นี่ ดูสิอยู่ตรง อยู่ตรงนี้บ้านเล็กๆของเขาเนี่ยค่ะ นี่ ดูนะคะทุกคน เอหิวข้าว <laughs> ก็เลยเก็บไปลูกอันนี้ทาน อืม อืม นึกถึงคนนึกถึงรายการในนั้นเลย Alone in in จ in Jungle เลย ก็คือคนเดียวที่ใช้ชีวิตอยู่ในป่านะคะ เนี่ยเขาก็เดินเก็บแบบเนี้ย กินกันนี่ทุกคน สวยมาก คนดูสิ ไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่านะคะ ทุกคนเอ๋ไม่ได้ดูกล้อง ดู เดี๋ยวเอ๋ทำเสร็จทำงานเสร็จแล้วเอ๋จะถ่ายให้ดูตามบริเวณบ้านเขานะคะ ไปค่ะ ทุกคน มันมีทุกทอกทุกมุมเลยดูสิเขาเขาไม่เอาเขาไม่ทำลายมันนะดูสิแล้วเขาทำเขาจัดสวนหย่อมได้สวยมากดู ดูนะคะ ทุกคนดู ดู ดูสิสวยจริง ๆ ค่ะ ทุกคนเนี่ย ฝนเวลาฝนตกนะคะ น้ำมันก็ไหลลงนู่นนู่นนู่นดูสิ ดู ตรงนี้มีเยอะหน่อยขอหน่อยนึงจ้ะ นี่เจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะ ถึงอยู่เขาก็ไม่หวงค่ะ นี่ เพราะว่านกก็จะกิน ดูดูดูมันเป็นพวงแบบนี้เลยค่ะทุกคน มา มาช่วยเก็บกับยายเอ๋เอาอะไรมาใส่เร็ว ดู ไปอ่ะเดี๋ยวเจ้าของมาดูเอา กินเยอะจัด กล้องสายเวียนหัวอย่า ขอโทษด้วยนะคะทุกคน มาค่ะทำงานกับยายเอ๋ต่อ ทุกคนสรุปว่ายายเอ๋ไม่เสร็จนะคะ ดูสิ เหลืออีกนิดนึง <coughs> คุณสามีน่าจะ เลิกแค่บ่ายโมงค่ะ <coughs> เดี๋ยวเอ๋ให้ดูก่อนนะคะ นี่ เอ๋ทำ นู่นนู่นไปรอบรอบนู่นเลยนะคะ <coughs> แล้วก็ดูนู่น ตรงตรงนู่น ดูเถ้าแก่เขาน่ารักขนาดไหน เอาทั้งน้ำเอาทั้งเบียร์มาให้เอ๋เนี่ย ดูนะคะ ไปค่ะ ทุกคนเอ๋จะถ่ายให้ดู บ้านเขานิดนึงนะคะ แล้วเอ๋ก็ จะ bye bye รัก ทุกคนเพื่อนๆ ทั่วโลกเลยนะคะ around the world ค่ะ คนที่ผ่านมาและแวะมาหายายเอ๋นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปยายเอ๋ก็กด Subscribe และกดติดตามก็ได้นะคะ หรือว่าแล้วแต่เลยค่ะ ไม่บังคับนะคะ แต่ว่าเอ๋ก็ขอบคุณทุกคน ที่ไม่ทิ้งยายเอ๋และรักยายเอ๋และไม่ลืมกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ดู เป็นที่นั่ง summer ของเขาสำหรับบาร์บีคิว บ้านพ่อเขาอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเอ๋จะเดินต้องเดินกลับไปทางนู้นนะคะ ดู ต้นไม้เขาสวยมาก แล้วดูเขาปลูกมะเขือเทศเอาไว้ไม่ใช่สิมันฝรั่งอยู่ในกระถางดูสิ ดูนะคะอันนี้หรอ หลังบ้าน ดูมีแต่ต้น ดูนี่ เอ๋เพิ่งเห็นว่ามีสตรอเบอรี่ตรงนี้ด้วย สตรอเบอรี่จริงๆนะคะ แต่ว่า นกน่าจะกินหมดเดี๋ยวขอชิมขโมยสองลูกนะคะ นี่ นี่นี่นี่เห็นไหม ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเอ๋จะ กลับแล้วนะคะ ดูทุกคน บ้าน summer ของเขา อันนี้ไม่แน่ใจว่า summer หรือว่าอยู่ทั่วไปนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน เอชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆ เนื้อที่เขาน่าจะกว้าง แต่ว่าแคบกว่าที่บ้านของเอของของบ้านเอเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ดูค่ะทุกคนนู่นตรงที่เอไปเก็บสตรอเบอรี่ป่ามากิน นี่นะคะ นี่ดูทุกคน บ้านพ่อเขาอะจะสูงกว่าตรงนี้นิดนึง บ้านพ่อเขาจะแบบว่า เนี่ยต่อไปเอน่าจะมาทำตรงนี้ด้วยดูสิ เนี่ยน่าจะเป็นงานของเอในอนาคตแน่ๆเลยค่ะ ทุกคนดู ดูนะคะ อันนี้จะเป็นความของอีกที่หนึ่งหนูมีคอกม้าอยู่ตรงนู้นนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะไกลๆนู่นมีม้าอยู่ แล้วนี่ทางที่เอขับรถมากับสามีคือทางนี้นะคะ เนี่ยบ้านเขาแบบทำเลเขาสวยมากอะค่ะ ทุกคนดู ดูนะคะ นี่ ทุกคนรักยายเอแล้วก็อย่าลืมกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าใครมีอะไรติติงเอหรือว่าแนะนำก็บอกได้นะคะ ทุกคนดูมาค่ะ ถอนกันต่อนิดหน่อย แล้วก็กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเอจะต้องกลับแล้ว เนี่ยทุกคนเอจะให้ดูอะไรนะคะ อันนี้รากมันลึกมากๆ อันนี้มันเป็นคนไทยเขาเรียกอะไรนะ ผักชีล้อมเหรอคะ แต่ว่าที่นี่เขาเป็นขยะของเขานะคะ ดูเนี่ย รากมันจะลึกมากดูค่ะทุกคน แล้วมันทำลายยากมากมากทุกคนดู เนี่ยเอต้องนั่งเกี่ยวแบบนี้ขึ้นมานะคะ เนี่ยเกี่ยว เนี่ยเกี่ยวขึ้นมา เจ้าของเขามามาบอกเอมาส่งเอแล้วก็ว่าเอทำตรงนี้ตรงนี้เขาก็กลับบ้านไปแล้วนะคะ แต่เมื่อกี้มันเที่ยงไงคะเขาก็เอาเอาเบียร์มาให้หน่อยหนึ่งนี่ค่ะทุกคนดูนะคะเอจะให้ดูก่อนเอกลับนิดหน่อย ว่าเอเอต้องเกี่ยวยังไงอะค่ะนี่เดี๋ยวเอให้ดูนะคะนี่เอดึงเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะคะกล้องจะล้มซะละนี่นะคะดูทุกคน เห็นเอไหมเนาะโอ๊ยนี่ค่ะทุกคนดูเอจะต้องเกี่ยวแบบนี้ดึงขึ้นมาดึงเนี่ยดึงขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วดูสิรากมันนี่ยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวเอจะกุยตะกุยให้ดูเนี่ยต้องต้องทำแบบนี้เลยอะเนี่ยเนี่ยรากมันรากมันลงลึกมากค่ะทุกคนดูแล้วคอขี้เลื่อยมาถมไว้นะคะเนี่ย นะเกี่ยวไปเลยค่ะทุกคน มันลึกนี่นี่ดูเห็นไหมเนี่ยเนี่ย รากมันอยู่ลึกมาก แล้วมันไม่ได้ง่ายๆนะคะเนี่ย ดีนะเอ๋มีมีดตะขอแบบนี้ที่เกี่ยวตามในซอกหิน ดูสิ ไม่เสร็จหรอกวันนี้เหลือดูดิ เหลืออีกเยอะเมื่อกี้ ภรรยาเขาขับรถผ่านไป เนี่ยเอคุยลงไปนะคะแล้วก็จะเกี่ยวขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยรากมันขาวๆเต็มเลยดูทุกคน เนี่ย ดูสิ นี่ดู ดีนะได้มีดอันนี้มันดีมากๆเลย เนี่ย เหมือนหญ้าคาบ้านเราเลยคนที่นี่เขาเกลียดมากเลยเนี่ย เนี่ย เป็นผักของคนไทยแต่เป็นขยะของคนเดนมาร์ก ดู โคตรเลยค่ะทุกคน ดูดิ นี่นะ อืม ดู นี่แหละงานถนัดและงานที่เอรักค่ะทุกคน แล้วเราก็ใส่อันนี้ไปทิ้ง ต้นใหญ่ๆกัน ต้นใหญ่ๆกัน ดูรากมันกว่าจะขึ้นได้ ไม่ใช่ง่ายๆนะคะทุกคน เราก็ต้องเก็บให้สะอาดนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าทำเป็นแบบ กลบขี้แมวไว้นะคะ คนที่นี่เขาไม่ชอบเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนเสมอนะคะเจอกับสาวสุราษฎร์พลัดถิ่นในคลิปหน้านะคะ เอจะไปไหนและทำอะไรต่อไปเดี๋ยวเอจะมาบอกนะคะรักทุกคนจ้าบ๊ายบาย เสร็จค่ะทุกคนเอคิดว่าไม่เสร็จดูสิสวยแล้วโอเค เสร็จค่ะทุกคนเอคิดว่าไม่เสร็จดูสิสวยแล้วโอเค